คลิปนี้ยายแต้วมีวิธีคลุมหม้อนึ่งทำข้าวเกรียบปากหม้อหรือว่าสาคูไส้หมูกันนะคะ และผ้าขาวที่เลือกใช้ก็จะเป็นผ้าขาวสำหรับตัดชุดนักเรียน เพราะว่าทนกับความร้อนได้ดีไม่ยืดไม่ย้วยเวลาเราใช้ไปนานๆด้วยค่ะ และตัดผ้าขาวให้เกินขอบหม้อนึ่งมาฝั่งละหนึ่งคืบ และวิธีคลุมหม้อนึ่งก็ให้เหลือช่องว่างตรงขอบแบบนี้นะคะ ช่องว่างตรงนี้ก็สำหรับเติมน้ำแล้วก็ให้ไอน้ำระเหยขึ้นมา หรืออีกวิธีหนึ่งก็คลุมผ้าขาวให้เต็มปากหม้อนึ่งแล้วใช้มีดกรีดตรงขอบให้เกิดรู วิธีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ก็เลือกใช้ตามที่เราชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้หนังยางที่ถักต่อๆกันรัดให้แน่น ยิ่งแน่นเท่าไหร่ผ้าก็ยิ่งตึงมากเท่านั้น เวลาเราใช้แรงกดตักข้าวหนมผ้าจะได้ไม่ย้วยตรงกลาง อันนี้ยายแต้วทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้เชือกฝ้ายหรือว่าเศษผ้ามารัดอีกรอบนึง เพื่อป้องกันหนังยางจากความร้อนหนังยางของเราจะได้ไม่ย้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็เติมน้ำลงไปในหม้อนึ่งปริมาณก็หนึ่งขวดน้ำเดิม และขณะที่ทำข้าวเกรียบปากหม้อก็คอยสังเกตน้ำอย่าให้แห้งด้วยนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ท่านไหนที่ยังทำไม่เป็นก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะคะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ